เจ็ดเต็มตีน
เต็มตีนเล่นบ่ซ้ำเปิดแท่ง
นี่ข่อยบ่ว่าความเรียกเป่านี่
เลขงวดนี้หนีบ่พ้น
โอ้ยนี่ นี่บ่ดีถือบทล่างพร้อม
ถือทั้งบนทั้งล่างถือทั้งบนทั้งล่างซ้ำเปิดแท่ง
ว่าจะว่าบ่นี่นะห้าเจ็ดห้าหกสามสามงวดซ้อนห้าหกสามหกห้าหกบ่มันว่าสามงวดซ้อน สามห้าหกเจ็ดห้าหก ปีพ่อข่อยเขาโรงพยาบาล พ่อข่อยตอนอายุหกสิบห้าตัวยังบ่ตาย เจ้าเจียว่ามือเพิ่นตาย ยังเรียกอยู่หลังโมงเกิน ตายวันที่แปดเรียกออก ปีห้าที่ หาที่เจ้าไปเปิดว่าเรียกว่าหกห้าคนครับ
งวดนี้จะมาหกห้าบ่
บ่ข่อยบ่บอกงวดทางคนก็บอกข่อยถือก็คือว่าฟันว่าเจ็ดศูนย์แม่
เออ
แม่เอาเงินให้
บ่
ตัวก็บอกเขาไปซื้อฮักอยู่ดอกแต่ว่าตัวบ่ ได้มีถือใจเขาอยู่แต่ว่าเขาไปเดือดเต้นน่ะ มันขึ้น สี่สี่ ตัวถือจับว่าท่าน
ฟัน
อืม
แสดงว่าสิถือเลข
แกว่าตัวซื้อเลขตัวได้ตัวถือ
ฟันฟันตัวใดบัดงวดนี้เฮา
โบซื้อซะผมถือ ถือถือครับว่าดี เพราะว่าเอาตังค์ไปให้ลูกหน่อยลูกมีตังค์ใช้กันบอกว่าดี
ห้าสิบสองร้อยเปอร์เซ็นต์ห้าสองห้าสามร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่เจ้าซื้อเลขตัวนี้นะ
ซื้อตัวใด
คันบ่ถือไปให้เจ้ามาว่าเลขชิ้นข่อยเลยเหรอ
เลขหยังก่อนนี่เลขหยัง
นี่ซ้ำนี่ละคันซื้อนี่ นี่ซ้ำนี่ละห้าสองห้าสามคือเลขถูกเพิ่มขึ้นนี่ซื้อไหม
เออห้าสองห้าสาม
สามสามกับเจ็ดเจ็ด บ่มีพลาด
สามสามกับเจ็ดเจ็ด
ถือความ
บ่มีพลาดถือความค่ะ
ว่าไปหาพ่อแม่ ตอนตัวผู้ขาวที่หลากัน
ติโอ้ยลูกอยู่ในแต่ในห้องเนาะ
เขาคือว่ามึงเรียน ฟันจอ
บ่
ถือว่าถือเลขเลยว่าถามซื้อเลขตัวใด
เอาแม่แม่ฝันฝันเห็น
แม่กับฟันจอ
ฝันเกี่ยวเจ้าคือกัน บ่
ว่าอ่านบอกยายอึงอยู่ยายอึงบอกเรื่องเลขห้าสิบบาทกับยี่สิบเลย สร้างว่าเขาเปิดร้านกันถือมึงพี่ดังแย่งนึงคือมาสั่น
เออนะ
แกว่าแม่ความ
คิดนำผัวอยู่ตัวนี้
บ่แกว่าถ้าตัวฝันเกี่ยวจังสันมันแม่น
บ่
บัดนี้ ที่ว่ามาหาสอง มึงคือไปซื้อลอตเตอรี่หาสามบ่มีหาสองเนาะ
มันบ่มีหาสองมันเบิดบ่
แกเลยว่า เออมันขึ้น โอ้ยตำรวจจับ
ฮะ
ตำรวจจับ
ฝันว่าตำรวจจับ
ที่เนี่ย ตัวถือเลขยังตัวซื้อได้ก็ถือ
บ่พี่อึ้งว่าคันฝันว่าตำรวจจับซื้อเลขซื้อจั่งใดก็ถูก
ผมแกสิบ่ซื้อเลขแกสิบอกผมเห็นบ่เลขถ้าแกฝันดีเดี๋ยวมันคือผมฝันดี
บ่ฝันสิคือฝันดีแม่นบ่ ฝันแบบนี้คือ
แกว่าคันบ่ฝันเกี่ยวพ่ออีกบ่มีศูนย์หรอกแม่นอีหลี เป่า
เลขเป่าบ่
ที่ผมเออสามสามเจ็ดเจ็ดกับห้าสองห้าสามนี่บ่ต้องไปซื้อตัวอื่นบ่กลับก็ถือ เลขงวดนี้
ฟันธง
ให้เน็กไปเลย
โอเค
ยายอึ้งฟันครับว่าฝันมันใส่ห้องแก่มือว่าซั่น
บ่พี่อึ้งฝันน่ะ
คันมันฝันว่าผมถือจับมันฝันว่าผมถือจับผมถือเลข
ที่โอ้สาธุถูกได้แม่ถูกแต่ปีใหม่เนาะพี่เน่งเนาะ
อืม เอาอีหลี
เฮาคือสิม่วนเนาะเขาเจ้า
ตัวจำเข้ามาได้บ่ ว่าเราตังไปให้ลูกหน่อย ลูกไม่มีตังกินข้าว ไม่เคยไปหาลูกให้ผมหาสิบสองบาทนี่ละ
ให้ห้าสิบ
ยายอึงว่าอยู่ดีตัวอยู่ดีเรียกตัวนี้ เนียงเขาเดี๋ยวเงินให้ตัวซื้ออยู่ดอกว่าซั่น
ถูก อืม ถูกถูกใส่ปีใหม่นะแม่พอมีเงินได้เล่นปีใหม่
ตัวบ่เคยถือเลขมาโดนนี่เพราะว่าตัวคันตัวบ่ฝันตัวบ่ซื้อ ขนาดตัวฝันได้ตัวยังบ่ซื้อเพราะว่ามันบ่มีเงินแหม บ่มีก็สิซื้อเงิน
อืมบ่มีก็สิซื้องวดนี้แม่นบ่
ถือมัดพร้อม
เฮ็ดจั่งใดก็ถูกกันบ่งวดนี้เพราะว่าฝันคักฝันแหน่ฝันเค็งๆเต็งๆเน้นๆเลย
ยายอยู่มึงฝันโอ้ยเฮาดีเดี๋ยวเงินเฮาเฮาดียืมเงินไม่ซื้อดอกว่าซั่น เอาไปเลยห้าสอง แล้วก็ห้าสามซื้อแต่ว่าตัวบ่ต้องกลับเลยดึกไปสามสามก็เจ็ดเจ็ด
สามสามเจ็ดเจ็ดบ่ต้องกลับเล่นบ่
บ่อย นำกันไปเพราะว่าผมมันบักห้าสองผมบ่กลับ
ห้าสองกลับแน่ลูกพี่
ผมมีซื้อล่างตัวเดียวเลยห้าสอง
จะมักล่างแห้งปานนั้นบ่
ห้าสองห้าสามมีล่างเลย บ่มีบน คันในฝันนี่คือ
ซื้อไว้จักพันแหน่
ยายอึงว่ากลับ
ซื้อบนไว้จักพันสองพัน
คันแม่นตัวที่ถือ ตัวซื้อตัวเดียวถือเห็นบ่ งวดแปดแปดผมซื้อแปดแปดล่าง ผมบ่ซื้อบน
ถูกเสย
ฝันว่าเป็ดติดเป็ดผมมีเงินตัวเสียบ่เขาเจ้าตีผมแปดแปดผม เป็ดติดเป็ดผมเป็ดนี่ผมเจ็ดเจ็ดผมเคยว่าเขาเคยฝันว่า ได้เป็ด เขาเคยซื้อแปดแปดมันออกหนึ่งเจ็ดเจ็ดผมไปซื้อเจ็ดเจ็ดถึงสองหมื่นวะ
บ่
มื้อนั้น ควบควบแห้งเลขออกเจ็ดเจ็ดบนซื้อทั้งบนล่างว่าซื้อ
นี่เราข่อยถึงได้บอกเจ้าไงว่าเวลาเจ้าซื้อน่ะเจ้าขึ้น
ได้คืองางว่า
บน
ออกวันศุกร์พอดี เนี่ย เลขออกหาสามลาง
อืม
ตัวถือเลขเจ็ดเจ็ดตัวซื้อว่าเย้ม่วนเอาไปเส้นนี่เย้ม่วนสองร้อยสี่สิบหรือว่าเย้เย้ม่วนว่าเอ้า เขียนให้เอาล่างบ่ เราว่าหันออกล่างเขาเอา เย้ม่วนว่าป้า ป่าเถียงกันอยู่ลั่นพวกพยาจาซื้อแปดแปดเหมือนผมว่าเป็ดติดเบ็ด
บ่ เป็ดติดเบ็ด
ผมว่าเจ็ดเจ็ดบัวซื้อแปดแปด ผมถือเรียกผู้เดียวแล้ว <laughs> เอาตั้งเป็นเด้ ออกมีได้ทุ่มเลย
บ่
ชนะ
เดี๋ยวอย่าเปล่า
ชนะอันสอง
ค่ะคุณผู้ชมเบิ่งเอาโลดค่ะพี่เน่งพกมาอันหวีพี่เน่งหวีอาจารย์เซียนเน่งเป็นแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง
มีโควิดเนาะ
หวีหวีโควิดเอาสิเอาสิเด้อพี่เน่งเด้อขอบคุณที่มาฟันธงให้งวดนี้คันแม่นเลขเฮาเขาเนาะน้องสิซื้อหวีใหม่ให้พี่เน่ง
โอ้ก็ ถึงเขาฝันได้เขาก็เก่งไปเขาบอกนี่แม่ ที่เหลีย ก็นี่แล้วถ้าใครซื้อว่าซื้อสองงวดว่าบ่ถือคน
อืมธรรมดาบ่
เขาเจ้างวดนี้เว้ยโง่ซื้อซะ
ฟันธง
ได้ยินว่าเขาไปอยากตี เอาอีหลี
ยายอึ่งยังว่างวดนี้
เมื่อที่ถือ
เฮ็ดจั่งใดก็ถูกเลข
คันตัวฟันว่า
ห้าสองนี่เฮ็ดจั่งใดก็ถูกพี่อึ่ง
ลูกไม่มีตังค์ใช้ ข่อยเสียบ่หอ
พ่อเจ้าคิดนำเจ้า
ปีละข่อยบ่มีเงิน ข่อยไปบ่เลยก็ไม่ข่อยไปป้ายาง ข่อยว่าว่าจะได้เงินได้สองแม่ข่อยก็ไปเบิดสองแสนอยู่ยังยืนเงินว่าแตก
โอเคงวดนี้เฮ็ดจั่งใดอยู่นอนอยู่ก็ถูกเลขพี่เหน่งว่าเซียนเหน่งว่า
มีที่เลย
ถูกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
คันเฒ่าพ่อว่าลูกไม่มีตังค์ งวดเมื่อกี้นี่เขาไม่เอาเงินให้ห้าสิบบาท แล้วก็เพิ่มอีกเก้าเป็นเจ็ดสิบ สร้างวัตถุท่าน ได้ยินได้ว่า ตัวก็บอกว่าซื้อหกศูนย์กับเจ็ดศูนย์ ขันมาบอกพวกเจ้าก็ดีจังแล้วก็
มาบอกจ่อโพดติเอาซั่นล่ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่เหน่งเด้องวดนี้เฮาสิรวยใส่ปีใหม่เนาะพี่เหน่งเนาะ
เจ้า ได้เลยว่า คันบอก ตัวฟ้าดี กับตัวตัวมักตัวบ่ซื้อเรียนี่ล่ะผมซื้อว่ากลับว่า
โอเคฟันธงฟันธง
สามสามเจ็ดเจ็ดนี่บนล่างอยู่แต่ว่าบักห้าสองห้าสามนี่ล่างอย่างเดียวเลยบ่กลับ
บ่กลับบ่ต้องกลับอีกเด้อค่ะเด้อพี่เหน่งเอ่อ
เราบ่ให้ตัวอื่นอีกความ
ฟันธงบ่ให้ตัวใดอีกแล้วมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ
บ่บ่ให้อีก
บ่ให้บ่ให้งวดนี้บ่ให้ตัวใดอีกแล้ว
เขาเงินมาให้
งวดนี้พี่เหน่งฟันธงมามาฟันธงให้เนาะค่ะเนาะเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ด สามสามเจ็ดเจ็ดห้าสองแล้วก็ห้าสามนะคะ
เพราะว่าตัวก็พวกอะไรก็เจ้าแล้วที่เลี้ยงเจ้าตามเจ้า ยังบอกให้เจ้าซื้อผู้เดียว
เออไผซื้อก็
แต่เจ็ดสามก็อย่าลืมนะลืม
เจ็ดสามเจ็ดสามบ่
นี่เด้เขาเขียนไว้เรียก
โอ้เจ็ดสามนี่เจ็ดสามเทิงๆนี่บ่
คันเลข คันมันฟันคันมันเท่าพ่อนี่คันคันว่าลูกไม่มีตังค์ใช้นี่สิเป็นประจำเลย
เขาแน่นอนมาเลยแม่นบ่
พอแม่เรียกเงินมาให้หาสิบสองบาท งวดเมื่อกี้นี่คันมันเขาแม่เอาเงินให้เจ็ดสิบบาทคันมันเจ้าอยู่เจ้าอยู่หัวโอ้ยพากันกี่ครับแล้ว
ถูกได้ฮ้องเสียงดังกว่านี้อีก
เจ้าคันฟันเกี่ยวเท่าพ่อนี่เท่าพ่อเราตายบ่เราสิเป็นห่วงผม
อืม
เลขหกห้ายุคแผ่นหลังเราเมืองเกิงพากันถือบัดเย็นปีนหลังขึ้น
บ่
แดงยังคืนละ
บ่อ๋อ
ปีห้าสี่ปีเพิ่นตายนั่นเพิ่นเขาโรงพยาบาล กำมือแบมือว่าไม่ได้เลขหกห้าเลขแต่ว่าบ่อย่างนี้แต่ว่าที่ว่าบ่ต้องแต่ว่าหาสองหาสามไม่บอกแต่โต บ่อยากเป่านะ พอที่ มันเป็นเลขที่หนึ่งผมไหม ก็เรียกว่ามันบ่เป่าโดนแล้ว
อืมมันบ่เป่าโดนแล้วแม่นบ่แต่ว่าบอกก็เว้าเด้อพี่เหน่งเด้อเลขช่วงนี้เจ้าสังเกตบ่ศูนย์สี่ศูนย์สามศูนย์สามหกหกหนึ่งมันสิเป็นเลขเบิ้ล
เพราะว่าเพราะว่าผมนำ จะเรียก เจ้าไปบอกเจ้า ประจำเลขที่ศูนย์สี่ได้ปะ
แม่นสี่ศูนย์สี่
จะปากอ่า คุณพดนี้ไปเลขสามสามกับเจ็ดสามกับเจ็ดเจ็ด
บ่
ถึงตัวหนึ่ง บักสามสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดสามเนี่ย ก็ไปเลขก็พวกมันไปบอกที่ละ สามศูนย์สาม มันออกสี่ศูนย์สี่หรือมาออกศูนย์สี่ศูนย์มา บอกข้าง
อืม
ข่อยเลยบอกว่าสี่หกมา
อืม
สี่เจ็ดเห็นบ่
อืม เออ
เปิดแท่งครับเปิดแท่งที่ข่อยมาบอกที่แรก
เออเออ เออ
แม่นว่าอ๋อ
เออแม่น
บัดนี้ มันออก หกหกหนึ่งกับสี่หกมา
แม่นเลขมันคือมีแต่หาเหรอ
บัดนี้เจอสังเกตได้ข่อยว่าเลขที่มันสิมีหกมา
เออ เออ
บัดนี้สี่หกก็ออกล่างบัดงวดนั้นเขาจะเอาถือน้ำมา บัดนี้ข่อยไม่เสริมแค่ว่าลองเยซื้อซื้อศูนย์เจ็ดกับศูนย์เก้าล่างมันมันออกสี่หกเจ้า
อืม
เขาเจ้าซื้อแล้วที่แรกมันว่าที่ข่อยฟันส่งสี่หกกับสี่เจ็ดน่ะ
เออเถือกเถือกเถือกเลย
บัดนี้ บัดนี้มันออกหกหกหนึ่งกับ สี่หกมา
อืม
บัดนี้เจ้าสังเกต